สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเรื่องนี้ยอมไม่ได้หลังจับสามีได้ว่านอกใจทำงานอย่างหนักเพื่อเก็บหอมรอมริบมาอย่างยาวนานเพื่อบ้านในฝันสุดอบอุ่นของครอบครัวแจ๊ส ชวนชื่นกับแจง ปุณณาสา พรหมยศที่ตอนนี้บ้านได้เสร็จอย่างสมบูรณ์แบบไปแล้วสนนราคาสูงถึง ยี่สิบ กว่าล้านบาทงานนี้เลยขอสอดส่องบ้านหรูหลังงามให้หนุ่มแจ๊สได้ลงไว้ในคลิปทางช่อง ยูทูป แจ๊ส ชวนชื่นของภรรยาแจง ปุณณาสามาเล่าถึงชีวิตคู่ที่เปลี่ยนไปแจงใจเย็นลงพร้อมเผยหลังเกิดเหตุการณ์นอกใจเมียจับได้ร้องไห้หนักจนรู้สึกผิดและกลัวแถมภรรยาเมาช่วงนี้ไม่ทำการบ้านจนไปพบแพทย์เตือนเสี่ยงเสื่อมสมรรถภาพเร็วถามว่าช่วงหลังภรรยาเป็นคนเปลี่ยนแปลงขอโทษมากขึ้นแจงตอบว่าจริงเป็นคนใจเย็นขึ้นมากกว่าเดิมอยู่ด้วยกันมากขึ้นและเวลาทะเลาะกันแรงๆมีกระทบกับตัวเองและครอบครัวด้วยเหมือนกันเลยลองเบาลงอะไรที่เบาได้ก็ขอโทษดีขึ้นเพราะแจ๊สทำตัวดีขึ้นมีวันที่นอกลู่นอกทางจับได้ถึงสองครั้งถามว่าจากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้แจ๊สเปลี่ยนไปและแจงก็ไม่ไว้ใจแจงตอบว่าความไว้ใจมันน้อยลงเราไม่ได้ไปด้วยช่วงนี้เราปล่อยขึ้นอยู่กับวิจารณญาณว่าต้องทำตัวยังไงถ้าไม่ไปแต่ก็ไม่รู้ว่าวิจารณญาณเข้าสมองเขาบ้างหรือเปล่ามีมาตลอดมีมาให้เห็นเรื่อยๆช่วงนี้เราจะขอแฟนคลับว่าลดการจับหรือถ้าไม่ใส่แมสถามว่าช่วงนี้ไม่ค่อยทำการบ้านแจงตอบว่าไม่เลยไปตรวจเลือดมานางฮอร์โมนลดที่นางไม่ได้ทำอะไรเลยลดลงเยอะกว่าผู้ชายปัจจุบันแปลว่านางมีโอกาสเสื่อมสมรรถภาพเร็วกว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซิโอ News ขอบคุณครับ